เรื่องจริงอิงนิทานตอน ศพซ้อนศพ ณ หมู่บ้านถ้ำผา หมู่บ้านชายป่าที่ยังมีความเชื่อและความศรัทธาในโบราณประเพณีและวัฒนธรรมเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่อนข้างเงียบสงบ ข้าวปลาอาหารก็อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่าย ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ด้วยยุคสมัยที่เจริญขึ้น รวมถึงองค์ประกอบหลายๆอย่าง ทำให้การใช้ชีวิตและความเชื่อต่างๆ ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา คนยุคใหม่ก็มักจะรับเอาวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามาแทนที่ และก็ลืมเลือนความเชื่อเก่าๆไปจนหมด จึงทำให้ความสงบสุข และความอุดมสมบูรณ์ที่เคยมีมาแต่เก่าก่อน เสื่อมสลายลงไปแบบไม่รู้ตัว หมู่บ้านที่เคยอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำท่าและพืชพันธุ์ธัญญาหาร ก็ค่อยๆลดน้อยลงเรื่อยๆ ในหมู่บ้านถ้ำผามีคุณตาไพศาลเป็นพ่อจำ ไม่ว่าจะมีการมีงานหรือพิธีกรรมทางศาสนาอะไร คนในหมู่บ้านก็จะต้องให้คุณตาไพศาลเป็นคนนำในการประกอบพิธี คุณตาไพศาลเองก็ได้รับการสืบทอดวิชาต่างๆมาจากปู่ย่าตาทวดของท่านอีกที สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่นเป็นระยะเวลายาวนานหลายชั่วอายุคน คุณตาไพศาลเป็นพ่อจำเพื่อสื่อสารกับพ่อปู่อุปคุตให้ลูกหลานในหมู่บ้าน ใครไปใครมาก็ต้องบอกกล่าวเพื่อฝากเนื้อฝากตัวและขอพรพ่อปู่อุปคุตประจำหมู่บ้าน โดยการนำดอกไม้และธูปเทียนมาบูชาโดยผ่านพ่อจำอีกที เช้าวันหนึ่ง ครอบครัวของตาสนจัดงานแต่งงานให้ลูกสาวคนเล็ก จึงมาเชิญพ่อจ้ำให้ไปเป็นผู้นำในการทำพิธี เมื่อพ่อจ้ำไปถึง มองเห็นคำล่าที่แต่งตัวเจ้าสาวสวยสดงดงาม แต่พ่อจ้ำมองดูแล้ว ให้น่าเวทนาคำล่ายิ่งนัก ตัวคำล่าไม่มีสง่าราศี เป็นคนดวงตก พ่อจำไม่อยากให้เกิดการแต่งงานในครั้งนี้ขึ้น แต่จะทำอย่างไรได้ งานการเขาจัดกันเสร็จหมดแล้ว เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังจะเข้าพิธี พิธีต่างๆถูกจัดเตรียมขึ้นมาอย่างสวยสดงดงาม ถ้าจะบอกเขาไปตอนนี้ คงไม่มีใครเชื่อพ่อจ้ำแน่นอน เสร็จจากงานแต่งแล้ว พ่อจ้ำก็พาเขยใหม่ไปกราบขอพรพ่อปู่อุปคุต พ่อจ้ำบอกกับตาสนว่า หลังแต่งงานครบเจ็ดวันแล้ว ให้ตาสนพาลูกสาวไปหาที่บ้านด้วย พ่อจ้ำจะตรวจดวงชะตาให้ ตาสนเองเริ่มรู้สึกแปลกใจ และรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล แต่ตาสนก็ได้แต่เก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจ ปกติแล้วถ้าไม่มีคนไปขอให้ตรวจดวงชะตา ก็ไม่เคยเห็นพ่อจ้ำแค่อยากจะดูให้ใครเลยสักคน ตาสนเก็บความสงสัยและความไม่สบายใจเอาไว้ โดยที่ไม่ยอมบอกใคร พอครบเจ็ดวัน ตาสนก็พาลูกสาวไปหาพ่อจ้ำที่บ้าน ตามด้วยลูกเขย พ่อจ้ำตรวจดวงชะตาให้คำลา แล้วบอกว่า ดวงของเธอปีนี้ ตกดวงชะตา ที่ทำให้เธอจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่ อาจถึงแก่ชีวิตได้ จะว่าไปตามตรงก็คือชะตาขาด จริงๆแล้วพ่อจ้ำไม่อยากให้แต่งงานเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปขัดขวางพิธีของคนหนุ่มสาวได้ และทุกอย่างมันก็ได้ตระเตรียมกันไว้หมดแล้ว ถึงบอกออกไปก็คงจะไม่เป็นผลดีแน่นอน เผลอๆแขกเหรื่อในงานก็จะพากันแตกตื่นซะอีก วันมงคลก็จะกลายเป็นวันอัปมงคลเสียได้ พ่อจ้ำให้คำล่าไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นเวลาเจ็ดวัน แล้วค่อยกลับมาให้พ่อจ้ำทำพิธีต่อชะตาให้ใหม่ เมื่อกลับมาถึงบ้าน คำล่าก็โวยวายกับพ่อทันที ทำไมพ่อถึงงมงายแบบนี้ ให้หนูไปทำอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีไม่ว่าดีหาแต่เรื่อง แล้วเธอก็ไม่ยอมทำตามคำแนะนำของใครเลย ฝ่ายลูกเขย ถึงแม้จะอยากทำตามที่พ่อตาแนะนำ แต่เขาเป็นเขยใหม่ และเขาก็รักและหลงคำล่ามาก ในเมื่อเธอต้องการยังไง เขาจึงไม่สามารถที่จะขัดคำของเธอได้ เธอยังคงใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม คำล่าแต่งงานได้สองเดือน เธอก็ตั้งท้อง ทั้งพ่อแม่พี่น้องและญาติญาติพากันดีใจกับเธอทุกคน คำล่าและสามีเองก็ดูเหมือนจะเห่อลูกไม่น้อยเลย และความดีใจของทุกคนก็เกิดขึ้นได้ไม่นาน เมื่อคำล่าถูกรถชนตรงกลางสี่แยกของหมู่บ้านพอดี ล้อรถเหยียบลงตรงกลางลำตัวของคำล่า จนทำให้ท้องที่กลมโตของคำล่าแบนราบเหมือนไม่เคยตั้งท้องมาก่อน ญาติญาติของเธอช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว ตามธรรมเนียมของหมู่บ้าน ผีใต้ท้องกลม เขาจะไม่ให้เผา จะต้องนำศพไปฝังไว้ที่ป่าช้า จนกว่าจะครบสามปี ถึงจะทำบุญอุทิศกุศลกับผู้ตายได้ ญาติญาติจะต้องนำศพไปตั้งไว้ที่วัด หรือไม่ก็เอาไปไว้ที่ป่าช้าเลย และจะต้องคอยจัดเวรยามเพื่อเฝ้าศพ ป้องกันพวกพ่อมดหมอผีที่จะมาสะกดเอาวิญญาณ แต่พอคำล่าเสียชีวิตลง ครอบครัวของเธอกลับไม่ยอมปฏิบัติตามคำตักเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่และพ่อจ้ำ พี่สาวสองคนของคำล่ายืนกรานที่จะตั้งศพไว้ที่บ้านเพื่อความสะดวกสบาย ตาสนเองก็ขัดลูกไม่ได้ ทั้งที่พ่อจ้ำเองก็ได้ตักเตือนเรื่องคำล่ามาแล้วหนหนึ่ง ว่าถ้าคำล่าไปปฏิบัติธรรมที่วัดก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่หากคำล่าไม่ปฏิบัติตาม ตัวคำล่าเองก็ไม่อาจจะรักษาชีวิตเอาไว้ได้ คราวนี้พ่อจ้ำก็เตือนอีก ตาสนถ้ายังพากันดื้อรั้น ก็จะยิ่งพบกับความสูญเสียหนักเข้าไปอีก แล้วมันก็จะไม่มีวันจบสิ้น แต่ลูกสาวตาสนก็ไม่ฟัง สุดท้ายก็เอาศพคำล่ามาตั้งไว้ที่บ้าน แถมยังนิมนต์พระมาสวดศพอีก ทั้งที่ชาวบ้านบอกว่าคนตายท้องกลม ผีตายโหง เขาจะไม่ให้พระมาสวด แต่สองสาวก็ไม่ฟัง ไปนิมนต์พระมาสวด แล้วก็เอาศพคำล่าไปเผาเหมือนศพทั่วๆไป พอเผาศพคำล่าได้ไม่ถึงสามวัน เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จู่ๆแม่ของคำล่าก็เกิดโรคกำเริบขึ้นมา ทั้งๆที่ยายกลิ่นก็เป็นแค่โรคความดันและเบาหวาน ปกติก็กินยาตามหมอสั่งไม่เคยขาด และไม่เคยมีความผิดปกติอะไร แต่วันนี้ยายกลิ่นรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยผิดปกติ ยายกลิ่นบอกกับลูกสาวอีกคนว่า แกรู้สึกไม่ค่อยดีเลย อยู่กับแกก่อนได้ไหม แกอาจจะตายขึ้นมาก็ได้ ลูกสาวยายกลิ่นกลับบอกยายกลิ่นว่า ถ้าแม่เหนื่อยก็นอนไปเลย ใครมันจะมาตายง่ายขนาดนั้น พูดจบ เธอก็ช่วยชาวบ้านเก็บของที่ยืมมาจัดงานศพให้คำล่าเพื่อที่จะเอาไปส่งวัด ทั้งตาสนและลูกสาวก็มัวแต่ช่วยกันเก็บของ ไม่มีใครสนใจยายกลิ่นสักคน จนมาถึงช่วงบ่าย เมื่อเก็บของเสร็จ ตาสนแกก็มาปลุกเมีย จะให้ไปกินข้าวด้วยกัน ก็ปรากฏว่ายายกลิ่นได้หมดลมไปแล้ว ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงของยายกลิ่นเมื่อทราบข่าวก็ช็อกกับเหตุการณ์นี้ไปตามๆกัน มันจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อเช้าแกก็ยังดีๆอยู่เลย ต่อให้แกจะเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของคำล่าแค่ไหน มันก็ไม่น่าที่จะทำให้แกตรอมใจขนาดนี้ มันคงไม่ถึงตายหรอก นี่ก็เพิ่งจะเผาศพลูกกับหลาน เผาไปยังไม่ถึงสามวัน จะต้องมาเผายายกลิ่นอีกคนเหรอ เรื่องนี้ชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาและกลัวอาถรรพ์ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านอีกกันแน่ พอยายกลิ่นตายไปแล้ว ตาสนกับผู้ใหญ่บ้านรีบไปหาพ่อจ้ำทันที พ่อจ้ำบอกกับทุกคนว่า ก็อย่างที่เคยเตือนไปนั่นแหละ ถ้ามีคนตายโหง ก็อย่าเอาศพไปตั้งไว้ที่บ้าน ก็ไม่ฟังกัน คำล่ามันตายท้องกลม ให้เอาไปฝัง พวกเองก็รั้นจะเผา แล้วยังมาตั้งศพไว้ที่บ้านอีก แล้วจะไปโทษใครเขาได้ ศพยายกินก็เหมือนกัน ถ้ายังพากันแหวกประเพณีอีก ก็ไม่ต้องมานั่งคำควรกันอีก ยายกินถึงแม้แกจะไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุเหมือนลูกสาว แต่แกก็มาตายต่อจากคำลาที่เป็นผีท้องกลม แล้วสองคนนี้ก็อยู่ชายคาเดียวกัน มันกลายเป็นศพซ้อนศพ ศพยายกลิ่นมาซ้อนกับศพคำลา ยังไงก็เอาศพมาตั้งไว้ที่บ้านไม่ได้ ถ้าไม่เอาไปวัดก็ให้เอาไปป่าช้าเลย เพราะมันเริ่มต้นทำศพแบบผิดเพี้ยนมาตั้งแต่แรกแล้ว เขาให้ตั้งศพไว้ที่ป่าช้า ก็เอามาตั้งไว้บ้าน เขาไม่ให้เอาพระมาสวด ก็มนต์พระมาสวดกันหมด แบบนี้จะมาทำเหมือนคนอื่นทั่วไปเขาได้ยังไง แต่ลูกหลานยุคสมัยใหม่ก็ยังไม่ยอมทำตามอยู่ดี มันถึงได้เกิดอาเพศแบบนี้ขึ้นมา ตาสนได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเป็นความผิดของตัวเองที่ไม่ยอมขัดลูกสาวแต่แรก และต่อให้พ่อจ้ำจะตักเตือนยังไง ลูกสาวอีกสองคนของตาสนก็ดูจะยังหัวแข็งอยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้ตาสนและญาติญาติไม่ยอมอ่อนข้อให้เหมือนครั้งที่ผ่านมา ตาสนยื่นคำขาด ยังไงก็ต้องทำตามที่พ่อจ้ำแนะนำ และนอกจากตาสนแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่บ้านและผู้เฒ่าผู้แก่รวมถึงชาวบ้านมาช่วยกันกดดันลูกสาวสองคนของตาสนอีกที ในที่สุดสองพี่น้องจึงจำยอมทำตาม ศพของยายกลิ่นจึงถูกนำไปตั้งไว้ที่ป่าช้า โดยมีผู้เฒ่าผู้แก่คอยเฝ้าเพื่อผลัดเปลี่ยนกันจุดธูปจุดเทียนอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อเป็นแสงสว่าง นำทางให้กับดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ ตามความเชื่อของโบราณประเพณี และในขณะที่คนเฒ่าคนแก่มาเฝ้าศพของยายกลิ่น ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องจัดเวรยามมาคอยเฝ้ากองฟอนที่เผาคำล่าด้วยเช่นกัน เพราะคำล่าตายท้องกลม ไม่อย่างนั้น พ่อมดหมอผีมันจะต้องมาสะกดวิญญาณของคำล่าเป็นแน่ หากวิญญาณของคำล่าถูกรบกวน เชื่อว่าชาวบ้านคงไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขเหมือนที่ผ่านมาแน่นอน เมื่อถึงเวลาที่จะต้องนำศพของยายกลิ่นไปฝัง ชาวบ้านก็จัดแจงจุดตะเกียงแล้วนำพาให้ศพยายกลิ่นไปถึงป่าช้า แล้วก็ต้องแกล้งว่ามีพระธุดงค์ผ่านมา เพื่อขอให้ท่านมาทำพิธีสวดฝังศพ จะต้องมีพิธีหลอกกัน ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยกันขึ้นมาอีก หลังจากนั้นมา ครอบครัวของตาสนก็มีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตาสนแกเจ็บป่วยออดออดแอดแอด สามวันดีสี่วันไข้ ชีวิตของแกเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น ลูกสาวคนโตแต่งงานไปแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านสามี พากันทำมาค้าขายอะไรก็มีแต่ขาดทุนย่อยยับ มิหนำซ้ำ ลูกเขยของตาสนยังขับรถไปชนของเพื่อนบ้าน จนรถของเขาพังเสียหาย ต้องจ่ายเงินค่าซ่อมให้เขาอีกเป็นแสน ทั้งที่จริงรถของเขาก็จอดไว้เฉยๆ แต่ตัวเองขับมาไม่ทันเห็น ก็เลยไปชนเขาเข้า สอบถามไปสอบถามมา ลูกเขยแกบอก มองไม่เห็นรถคันนั้นด้วยซ้ำ ทั้งที่จริงเขาก็จอดแอบอยู่ข้างถนน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ ส่วนลูกสาวคนรอง แต่งงานไปแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านสามีเช่นกัน นอกจากสามีจะไม่ดูดำดูดี ก็ยังแอบนอกใจไปมีคนอื่น ทิ้งให้เธอต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง วันดีคืนดี เมาไม้กลับมา ก็มาทุบตีทำร้ายร่างกายของเธอและลูก จนต้องหอบกันกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิม ตาสนเองแกเหนื่อยหน่ายกับชีวิตที่อยู่ทางโลกเต็มที เมื่อเห็นถึงความทุกข์อย่างนี้แล้ว แกจึงลาออกบวช และแกก็ปฏิบัติธรรม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับลูกเมียและหลานที่ตายจากไป และหวังว่าชีวิตในบั้นปลายของแกจะได้พบกับความสงบสุขเสียที